สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูกิฟกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเนาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโคลงโลกนิตินะคะ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าโคลงโลกนิติไหมคะ เป็นวรรณกรรมไทยเรื่องหนึ่งค่ะ ซึ่งนักเรียนก็เคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 แล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาต่อยอดกันนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เนาะว่ามีประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับโคลงโลกนิติเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะเรามาดูกันที่สไลด์แรกนะคะ สไลด์แรกเขากล่าวถึงประวัติความเป็นมาค่ะ เขาบอกว่าผู้แต่งเนี่ยไม่มีเหตุใดเรื่องของโคลงโลกนิตินี้ไม่มีผู้แต่ง อันเนื่องมาจากเป็นสุภาษิตเก่าค่ะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาเนาะเป็นสุภาษิตที่เก่าแก่มาก จึงทำให้ไม่ทราบว่าผู้ใดเป็นคนแต่งคนแรกนะคะ แต่ว่าในสมัยรัชกาลที่ 3 เนี่ย เขาต้องการที่จะจารึก เรื่องของโคลงโลกนิติเนี่ยลงไปในแผ่นหินศิลานะคะ เขาจึงให้ สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรเนี่ยค่ะเป็นผู้ชำระนะคะ ผู้ชำระในที่นี้ก็หมายถึงเป็นผู้ที่นำวรรณกรรมเรื่องนี้ค่ะมาแต่งเพิ่มนะคะ มาแต่งเพิ่มมาปรับปรุงนะคะ ให้มีฉบับที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่ผู้แต่งแต่ดั้งแต่เดิมนะคะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่นำมาชำระนั่นเองค่ะชำระก็คือการที่เขาแต่งเพิ่มนั่นเองค่ะ ซึ่งมีจุดประสงค์ในการชำระนะคะ ก็คือต้องการที่จะจารึกโคลงเป็นธรรมทานค่ะ ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะเขาจะใช้คำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพนะคะเรามาดูกันที่สไลด์ต่อไปเขาจะกล่าวถึงอะไร ครูจะ ยกตัวอย่างบทกลอนนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษากันเนาะ เรามาศึกษาตัวบทนะคะ ซึ่งการศึกษาตัวบทนี้เป็นตัวบทที่อาจจะไม่ได้เด่นอาจจะนักเรียนอาจจะไม่เคยเรียนนะคะ แต่ว่าเป็นตัวบทที่แสดงให้เห็นถึงหลักคำสอนที่ดีนะคะ โคลงโลกนิตินี้ ครูจะเกริ่นก่อนนะคะ ว่าโคลงโลกนิตินี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ บทประพันธ์ที่เกี่ยวกับการสั่งสอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งสอนการคบคนการใช้ชีวิตของมนุษย์นะคะ รวมไปถึงการที่เราเนี่ย ใช้ชีวิตประจำวันต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ถึงจะเป็นคนดีเนาะมาดูในบทแรกนะคะ อันขยมบรมนเรศเรืองรามวงศ์พระผ่านแผ่นพระทัยทรงสืบไทยแสวงยิ่งสิ่งสดับองค์โอวาทหวังประชาชนให้อ่านแจ้งคำโคลงนะคะ ในบทนี้นะคะเป็นบทแรกเลยนะคะ ในเรื่องของโคลงโลกนิตินะคะ เขาจะกล่าวถึงว่าเขาบอกว่าอันขยมเนี่ยค่ะอันขยมแปลว่าตัวของข้าพเจ้าเองตัวของผู้แต่งเองนะคะ ก็คือสมเด็จพระ เดชาดิศรนะคะ เป็นผู้แต่งนะคะเขาก็กล่าวว่า อันขยมบรมเนตรเหลืองรามวงศ์นะคะพระผ่านแผ่นพระทัยทรงสืบไทยก็คือพระผ่านแผ่นพระทัยนี้ก็คือหมายถึงรัชกาลที่3สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองค่ะ แสวงยิ่งสิ่งสดับองค์โอวาท เขาได้ให้โอวาทว่าเขาต้องการที่จะให้สมเด็จ พระเดชาดิศรนะคะเป็นผู้ชำระความนะคะเพื่อหวังให้ประชาชนอ่านแจ้งคำโคลงเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้รู้ซึ้งถึงคำสอนที่อยู่ในโคลงบทนี้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นการกล่าวเกริ่นกันก่อนนะคะของการที่จะกล่าวถึงโคลงโลกนิตินะคะมาดูบทต่อไปนะคะ บทที่2นี้ก็เป็นบทที่2ที่ต่อจากบทข้างบนนั่นเองค่ะเป็นบทที่2นะคะก็เป็นบทที่ไม่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าครูเห็นว่า มีการใช้ถ้อยคำหรือว่ามีการสั่งสอนที่ดีมากเช่นเดียวกันค่ะคันโคลงโลกนิตินี้นมนานมีโบราณกาลเก่าพ้องเป็น สุภาษิตสารสอนจิตกลดั่งสร้อยสอดคล้องเวี่ยไว้ในกันนะคะในบทนี้เขาก็จะกล่าวว่า คันโคลงโลกนิตินี้โคลงโลกนิติเนี่ยนี้นะคะมีมาตั้งแต่นมนานแล้วมีตั้งแต่โบราณกาลมีความเก่านะคะ เป็นสุภาษิตที่สอนใจมนุษย์นะคะเหมือนดั่ง กลดั่งนี้ก็แปลว่าเหมือนดั่งนะคะสร้อยที่สอดคล้องเวี่ยวไว้ในกันก็คือเป็นเหมือนสร้อยอะค่ะสร้อยที่ล้ำค่ามากๆค่ะที่ประดับอยู่บนหูนะคะซึ่งเป็นสร้อยที่มีความล้ำค่ามากก็อย่างเช่น เปรียบเสมือนว่ากร ของโคลงโลกนิติเนี่ยค่ะมีความสมบูรณ์และมีความมีค่ามากที่จะสั่งสอนจิตใจมนุษย์ยกระดับจิตใจมนุษย์ให้สูงยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเรามาดูนะคะกลบทต่อไปที่ครูจะนำเสนอนะคะ ไม้ค่อมมีลูกน้อมนวยงามคือสัปบุรุษสอนตามง่ายแท้ไม้ผุดั่งคนทรามสอนยากดัดก็หัก แหลกแล้ห่อนรื้อโดยตามนะคะในบทนี้นะคะเขากล่าวว่าไม้ค้อมเนี่ยค่ะไม้ค้อมก็คือไม้อ่อนค่ะ เปรียบเสมือน ไม้อ่อนมีลูกน้อมนวยงามนะคะก็เปรียบเสมือนว่า ไม้อ่อนดัดง่ายนั่นเองค่ะคือสัปบุรุษสอนตามง่ายแท้ก็หมายถึงว่าคนที่เป็นคน ที่ว่านอนสอนง่ายเนี่ยค่ะเมื่อเราสอนอะไรไปเขาก็จะว่า เขาก็จะเชื่อฟังได้อย่างง่ายดายนะคะไม้ผุดั่งคนทราม แต่เปรียบกับไม้ผุแล้วเป็นเหมือนดั่ง คนที่ไม่รับรู้อะไรไม่คิดที่จะรับรู้อะไรหรือว่าไม่คิดที่จะเปิดรับคำสอนใดๆนะคะสอนยาก ดัดก็หักแหลกแล้ห่อนรื้อโดยตามนะคะเขาก็บอกว่าถ้า คนที่สอนไม่ได้เนี่ยสอนยากเนี่ยก็จะเหมือนไม้นะคะที่ดัดเท่าไหร่นะคะก็ ลู่ที่จะหักนะคะไม่คดงอไปตามแรงโน้มถ่วงที่เขาดัดนั่นเองค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นคำสอนหนึ่งนะคะที่อยู่ในโคลงโลกนิติเนาะที่สอนคนนะคะก็เปรียบเสมือน กรสุภาษิตที่บอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากนั่นเองค่ะ เรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะ หมาใดตัวร้ายขบบาทาอย่าขบตอบต่อหมาอย่า ครึ่งทรชนช่วง ทารุณโทษอย่าโกรธทำหน้าบึ้งตอบถ้อยถือความนะคะเขาบอกว่าหมาใดตัวร้าย ขบบาทาก็หมายถึง หมา เมื่อหมาขบเราเนี่ยค่ะ อย่าขบตอบต่อหมาอย่าขึงนะคะก็หมายถึงว่าหมากัดอย่ากัดตอบนะคะเหมือนสำนวนที่บอกว่าหมากัดอย่ากัดตอบทรชนชาติช่วงทารุณโทษอย่าโกรธทำหน้าบึ้งตอบถ้อยถือความเขาก็หมายถึงว่า ทรชนก็คือคนที่ไม่ดีนะคะคนที่ไม่ดีเนี่ยเขา ทำพฤติกรรมที่ไม่ดีใส่เรานะคะเราก็อย่าไปถือโทษโกรธเขาค่ะเราก็แสดงอากัปกิริยาท่าทางตอบโต้ด้วยความเป็นมิตรนะคะหรือว่าไม่ตอบโต้กับคนประเภทนี้ค่ะก็จะเป็นการที่เราเนี่ยแสดงว่าอากัปกิริยาท่าทางที่เหมาะสมนะคะเป็นบุคคลที่เหมาะสมเขาก็จะสอนการประพฤติปฏิบัติตนนะคะก็คืออย่างเช่นหมากัดอย่ากัดตอบนะคะไม่งั้นหมาก็จะกัดเราใช่ไหมคะหมาก็ จะกัดเราไม่หยุดใช่ไหมคะถ้าเราไม่กัดหมาหมามันก็จะหยุดของมันเองก็เหมือนกับเปรียบเทียบกับคนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเนี่ย กำลังตอบโต้กับคนคนหนึ่งอยู่แล้วเขาใช้ อากัปกิริยาท่าทางหรือว่าวาจาที่ไม่ดีใส่เราเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไปตอบโต้เขาด้วยคำที่รุนแรงนะคะก็จะอาจจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็หยุดเหตุการณ์นั้นด้วยการที่เราเนี่ยเป็นผู้ยอมและสงบศึกเองนั่นเองค่ะเขา มันก็จะแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่ เป็นฝ่ายยอมด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะเรามาดูสไลด์ต่อไปนะคะครูยกตัวอย่างมา ในกลอนบทนี้นะคะบอกว่าตีนงูงูไซหากเห็นกันนมไก่ไก่สำคัญไก่รู้หมู่โจรต่อโจรหันเห็นเล่กันนา เชิงปราดฉลาดกว่าผู้ปราดรู้เชิงกันนะคะ ก็กลอนบทนี้ค่ะอาจจะสรุปได้ว่า เหมือนสำนวนที่บอกว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นั่นเองค่ะเขาบอกว่าตีนงูงูไซเห็นกันนะคะ งูก็อาจจะมีตีนและคนที่เห็นก็อาจจะเป็นงู งูประเภทเดียวกันนะคะคนประเภทเดียวกันก็อาจจะรู้นิสัยใจคอของกันและกันนะคะนมไก่ไก่สำคัญไก่รู้ ไก่เนี่ยก็อาจจะรู้ว่า ก็เหมือนคนค่ะ คนเนี่ยเรามองหน้าท่าทางกันแล้วเนี่ยเราก็รู้เลยว่าคนนี้นิสัยอย่างไรใช่ไหมคะ ก็อย่างเช่นหมู่โจรต่อโจรหันเห็นเล่กันนานะคะ พวกโจรกันเองเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะเห็นเล่ห์กลของกันเองนะคะว่าคนนี้นิสัยโจรเป็นอย่างไรลักขโมยเป็นอย่างไรนะคะ พฤติกรรมโจรเป็นอย่างไรนะคะ เชิงปราชญ์ฉลาดกว่าผู้ปราชญ์รู้เชิงกันนะคะ นักปราชญ์ก็คือคนที่ฉลาดเนี่ย คนที่ฉลาดเขาก็จะรู้เชิงกันค่ะว่าคนนี้ฉลาดในแบบไหน คนนี้ฉลาดในแบบไหนนะคะกลอนบทนี้ก็เปรียบเสมือน สำนวนสุภาษิตที่บอกว่าไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะครูก็ได้มาสอนคร่าวๆนะคะในเรื่องของประวัติความเป็นมานะคะ และก็ยกตัวอย่างบทกลอนที่สำคัญของเรื่องมา บางบทกลอนนะคะที่ต้องศึกษานะคะ ก็จะอาจจะกล่าวได้ว่านะคะโคลงโลกนิตินี้นะคะเป็น กลอนที่ เน้นถึงการใช้คำสอนค่ะคำสอนค่ะสอนให้มนุษย์ปฏิบัติตนอย่างนั้น สอนให้มนุษย์ปฏิบัติตนอย่างนี้นะคะ ซึ่ง อย่างที่ครูบอกนะคะโคลงโลกนิตินี้ไม่มีผู้แต่งที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่า ผู้ที่ชำระเนี่ยหรือว่าผู้ที่นำมาแต่งเพิ่มก็คือกรมพระยาเดชาดิศรใช่ไหมคะ ซึ่งผู้ที่ให้ชำระก็คือรัชกาลที่ 3 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ซึ่งเขาจะต้องการที่จะจารึกค่ะจารึกบทกลอนเหล่านี้ค่ะ ไว้เป็นคำสอนไว้ในแผ่นหินศิลานะคะ ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะ แล้วก็โดยใช้กลอนประเภทอะไรนะคะกลอนประเภท โคลงสี่สุภาพใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้ศึกษากันมาอย่างคร่าวๆแล้วนะคะในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มเติมกันต่อในคาบหน้านะคะ ว่าครูจะมาพูดถึงในเรื่องของอะไรนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ในคาบหน้าก็มีความสนุกเช่นเดียวกันค่ะ ในเรื่องของโคลงโลกนิตินะคะ วันนี้ครูก็ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ